สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ คลิปนี้เนี่ยอยากให้ดูว่าเนี่ยครับ รู้จักกันไหมครับ ใครที่รุ่นหลังนี่รู้จักหรือเปล่า คือเครื่องพิมพ์ดีดนะครับ นะครับ เครื่องพิมพ์ดีดจะมีแป้นอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะดีดตัวอักษรเนี่ยขึ้นไปกระทบกับนะฮะกระดาษนะม้วนกระดาษไอ้ม้วนผ้าหมึกนะครับ แล้วก็จะไปปั๊มรอยเป็นตัวอักษรอยู่บนกระดาษอีกทีหนึ่งนะฮะกระดาษก็จะม้วนเข้าไปบนตรงลูกบิดเนี่ยฮะม้วนม้วนม้วนเข้าไปแล้วก็จะพิมพ์ออกมานะฮะนี่เป็นยุคก่อนดิจิตอลนะครับ ยุคก่อนคอมพิวเตอร์ ยุคก่อนหลายๆอย่าง แต่ว่าที่นี่คือพม่านะครับ กรุง Yangon อันนี้อยู่นอกเหมือนกับนอกสำนักงานอาคารสถานที่ราชการอะไรสักแห่งหนึ่งนะครับ แล้วยังต้องมีการพิมพ์เอกสารนะฮะไปยื่นกับทางเจ้าหน้าที่ทางอะไรเงี้ยทำคำเรื่องคำร้องอะไรต่างๆ เขาก็มีโต๊ะรับพิมพ์ดีดนะฮะ รับพิมพ์ดีด รับพิมพ์เอกสารนะครับสำหรับยื่นกับทางราชการพม่าเขาก็เนี่ยครับ พิมพ์ดีดยังมีการใช้งานกันนะครับ นี่เป็นทั้งตัวพม่าตัวอังกฤษนะครับเนี่ยครับ เอกสารเต็มไปหมดเลยครับ ครับ ก็เก็บเรื่องราวที่น่าสนใจระหว่างทางมาฝากกันครับผม สวัสดีครับ